ผู้บริหารไทยบ้านทีวี และเจ้าของผลิตภัณฑ์เกตเพชรเปิดใจ หลังมีข่าวดังทำอย่างไรให้ธุรกิจอยู่ได้ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า
คุณผู้ชมครับวันนี้ฮะทีมข่าวประเด็นเด็ดสุดสัปดาห์นะครับวันนี้มาเจาะประเด็น ซี อี โอ สาวครับกับประเด็น Talk of the Town เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เขาดีกว่าว่าเขาจะดำเนินชีวิตอย่างไรให้แข็งแกร่งได้แบบนี้เดี๋ยวไปพบกันครับ
นางสาวมนทิรามูลกระแส ประธานกรรมการบริษัทไทยบ้านทีวี และเจ้าของผลิตภัณฑ์สมุนไพรตาเกตเพชร หญิงเก่งและแกร่งกล่าวว่า กระแสข่าวดังที่เกิดขึ้นกลับไม่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจ เพราะตนยึดหลักการตั้งสติ ไม่ย่อท้อไม่ท้อถอย ชีวิตต้องเดินหน้าพัฒนาต่อยอดธุรกิจต่อไป ซึ่งล่าสุดมีผลิตภัณฑ์สบู่ ยาสีฟันสมุนไพรแบรนด์เกรดเพชร จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ทุกตัวเป็นสมุนไพรธรรมชาติทำมานานกว่า เก้าสิบ ปี ตอบโจทย์ลูกค้าใช้แล้วประทับใจ ทำให้ธุรกิจยืนอยู่ได้แม้จะเป็นช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า อีกทั้งเปิดรับสมัครคนว่างงานหรือผู้ที่ต้องการหารายได้เสริม เป็นตัวแทนขายผลิตภัณฑ์ด้วย
คุณผู้ชมครับจาก Talk of the Town ที่เป็นประเด็นเด็ดมาก่อนหน้านี้เลยถูกพูดถึงกันมา เป็นไงบ้างครับทำไมถึงทำให้คุณมนยังยืนอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ยังแข็งแกร่งอยู่แบบนี้ฮะ
ต้องนะคะก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องตั้งสติก่อนค่ะตั้งสตินะคะ
ครับ
คนเราก็ต้องทำมาหากินนะคะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวต้องสตรอง
อืม ต้องแข็งแรงต้องแข็งแกร่ง
ต้องแข็งแรงใช่
ทีนี้ในมุมของการทำธุรกิจล่ะครับเป็นไงบ้าง
ก็ต้องตั้งสติเหมือนกันในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็ต้องไม่ย่อท้อเราก็ต้องไม่ท้อถอยนะคะค่ะ
ครับทีนี้อย่างที่บอกไปว่าแน่นอนพอสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาทุกคนได้รับผลกระทบไปหมดเลยแต่อะไรล่ะที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างนี้ยังแบบขายดีสวนกระแสแบบนี้ฮะ
นะคะตอนตอนนี้ของพี่มนต์ก็คือหนึ่งเนาะผลิตภัณฑ์ต้องตอบโจทย์ค่ะผลิตภัณฑ์ของเราต้องตอบโจทย์
ครับ
แล้วก็พี่น้องใช้ประทับใจเขาก็กลับมาอีกสมุนไพรธรรมชาตินะคะ
อืม ครับ
เป็นสมุนไพรแล้วก็มีมานานกว่า เก้าสิบ ปีด้วยนะคะ
ครับ
สืบสานภูมิปัญญาไทยด้วยสมุนไพรธรรมชาติจากรุ่นสู่รุ่น เรามีมานานกว่า เก้าสิบ ปี ตั้งแต่พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ
โอ้โห
มนเชื่อว่านะคะพี่น้องของเรานะคะมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของแบรนด์เกตเพชรแล้วก็หลาย ๆ แบรนด์ที่ทางบริษัทของเรานำมาให้นะคะเราคัดสรรสมุนไพรที่ได้คุณภาพผลิตโดยโรงงานที่ได้มาตรฐานอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ตอนนี้พี่มนเปิดรับสมัครนะคะลงทุนแค่
อ๋อ ครับ
สามร้อย บาทนะคะทั่วประเทศนะคะพี่น้องนะคะที่ว่างการว่างงานไม่ว่าจะเป็นนิสิตนักศึกษาหรือนะคะพี่น้องที่อยู่บ้านเฉยๆว่างการว่างงานนะคะ
อืม ครับ อ่า ใครอยากหารายได้เสริมสามารถทำได้หมดเล่ย
ใช มีงานประจำก็ทำได้ค่ะ
สุดท้ายนี้อยากจะให้ฝากนิดนึงสำหรับใครที่กำลังดูอยู่แล้วรู้สึกว่าท้อแท้กับชีวิตมากๆเลยจะทำไงให้รู้สึกกลับขึ้นมาลุกขึ้นยืนได้แบบนี้อีกครั้งฮะ
โอ้โหไม่ต้องท้อนะคะเราไม่ท้อนะคะเราก็ต้องสู้ๆนะคะเป็นผู้หญิงต้องสตรองนะคะตอนนี้ผู้หญิงเนาะทัดเทียมกับผู้ชายได้แล้วนะคะอืม
ครับ ใช่
นางสาวมนทิรายังกล่าวให้กำลังใจผู้ที่ท้อแท้หรือประสบปัญหาชีวิตให้ตั้งสติแล้วลุกขึ้นสู้เพื่อชีวิตที่ดีในวันข้างหน้า